And I have เกินต้าน
เกินต้าน
เกินต้าน cannot resist ทำไมสวยขนาดนี้
เกินต้าน
ใช่
เกินต้าน ใจบางไปหมดแล้ว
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 ไปหมดแล้ว
ทารีน่าอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
ทารีน่าไม่อยากพูดเจ็บคอ
ว้า
เวลาทุกคนคนบอกทารีน่าไม่สวยอ๋อเชิดค่ะ
อืม
อย่าหาทำ
อย่าหาทำสมมติ
อย่าหาทำไปพักก่อนค่ะ เวอร์เวอร์เวอร์ใช่
เวอร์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 